สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยฮานอยนะครับประจำวัน พุธที่ 7 สิงหาคม 67 นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปแนวทางของหวยฮานอยนะครับส่วนมากจะลงคลิปสั้นให้นะครับวันนี้มีเวลานะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมของ แนวทางนะครับในวันที่ 7 นะครับเรามาสรุปผลของเมื่อวานก่อนนะครับของวันที่ 6 นะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับผมให้เด่นไปที่ 5 และก็ 7 สูตรฟันไปที่ 5 นะครับ มาดูผลนะครับผลน้อยพิเศษนะครับ33748นะครับก็เข้ามาที่ 7 หลักหน่วยบนนะครับมาตัวรองนะครับ นอยสามัคคีนะครับ46209นะครับในส่วนของนอยสามัคคีไม่มานะครับนอยปกติ 48204นะครับในส่วนของนอยปกติก็ไม่มาเช่นเดียวกันนะครับ นอย VP นะครับ93107ก็มาที่ 7 หลักหน่วยล่างนะครับมาตัวรองเช่นเดียวกันกับนอยพิเศษนะครับ นอยพัฒนานะครับ06613นะครับในส่วนของนอยพัฒนาก็ไม่มานะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอนะครับก็จะทราบดีว่าเดินดีต่อเนื่องทุกวันนะครับ ก็หลักๆนะครับผมให้เน้นไปที่นอยพิเศษนอยปกติและก็นอย VP นะครับในผลของวันที่6นะครับก็มาที่ตัวรอง นอยพิเศษและก็นอย VP นะครับก็มา2ฮานอยนะครับ เรามาดูผลนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษผมให้เด่นไปที่0และก็1สูตรฟันไปที่ 1 แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับผล33748นะครับ ในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับแต่ที่ผมให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้นะครับก็มาเบิ้ลหน้าบนนะครับ337บนนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่8หลักหน่วยล่างนะครับก็มาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่านะครับถึงแม้ว่าเด่น2ตัวจะไม่มานะครับเด่น3ตัวก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ เรามาดูผลนอยปกตินะครับนอยปกติผมให้เด่นไปที่7แล้วก็8สูตรฟันไปที่8แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ ผล48204นะครับก็เข้ามาที่8หลัก10บนนะครับมาตัวเน้นตัวฟันนะครับสำหรับเจาะ2ตัว3ตัวถือว่าพลาดไปนะครับ ก็ อย่างที่ผมย้ำเสมอว่าให้เน้นวิ่งรูดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อย มาเจาะ2ตัว3ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่0หลัก10ล่างนะครับมา ตัวเดียวนะครับ ตัวเน้นตัวฟันไม่มานะครับตัวชนกับเด่น2ตัวก็ไม่มาด้วยนะครับ อย่างที่บอกว่าเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง3ตัวนะครับก็มาที่0หลัก10ล่างนะครับ น้อย VP นะครับผมให้เด่นไปที่9และก็0สูตรฟันไปที่0แล้วก็ระวังเลขเบอร์เลขหามนะครับ ผล93107นะครับก็เข้ามาที่9หลักร้อยบนนะครับมาที่0หลัก10ล่างนะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับตัวรองนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับ เข้าคู่เจาะ07ล่างนะครับ สำหรับชุด 3 ตัวพลาดไปนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 7 หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็ 0 หลัก 10 ล่างแล้วก็ 3 หลัก 10 บนนะครับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัว ก็มาทั้ง 7 ทั้ง 0 และก็ 3 นะครับสำหรับเด่น 2 ตัวนะครับก็มาทั้ง 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับมาทั้ง 9 และก็0นะครับแล้วก็เข้าเจาะ 2 ตัวนะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยของวันที่ 6 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่ 7 กันนะครับก็ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็ต้องให้คำเตือนก่อนเช่นเดิมนะครับ ก็ ต้องย้ำนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับยังไงก็นำไปใช้อย่างมีสตินะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปนะครับว่า แนวทางนะครับย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของ เด่นนอยมัดรวมนะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่1และก็6นะครับสูตรฟันไปที่1ก็เช่นเดิมนะครับว่า ทั้ง1และก็6นะครับเด่นนอยมัดรวมนะครับให้เน้นไปที่นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับนอกเหนือจาก3นอยหลักนะครับก็นำไปใช้ที่นอยสามัคคีแล้วก็นอยพัฒนานะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง3นอยหลักแล้วก็อีก2นอยรองนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอก็ จะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับก็ให้ดูนะครับควบคู่กับ เด่นของนอยหลักนะครับนอยพิเศษ และก็นอยปกติและก็นอย VP นะครับ ก็ในส่วนของเด่นนอยมัดรวมนะครับของวันที่7นะครับ ก็1และก็6นะครับตัวเน้นนะครับ ก็ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมนะครับผมน่าจะไม่เคยบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับว่าถ้าในกรณีที่ออกตรงกับ ลาวพัฒนานะครับให้ระวัง2ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะ มาที่ ลาวพัฒนานะครับของวันที่7ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้ระวังทั้ง1และก็6ไปด้วยนะครับมีโอกาสนะครับส่วนตัวผมเท่าที่ดูน่าจะ ให้เน้นไปที่1นะครับตัวเน้นตัวฟันนะครับของเด่นนอนมัดรวมนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลาวพัฒนากันต่อนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับว่า1กับ6จะมีตัวไหนชนกับ ตัวเด่นของลาวพัฒนาสุดหลักนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับ เน้นไปที่1นะครับตัวเน้นตัวฟันนะครับย้ำเสมอว่าเด่นนอนมัดรวมให้เน้นไปที่ตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็ตัวรองนะครับก็ย้ำว่ามีโอกาสมาได้ทั้ง1และก็6นะครับ เรามาดูนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษเด่น2ตัวนะครับผม ให้เด่นไปที่2และก็3นะครับสูตรคำนวณได้2และก็3นะครับสูตรฟันไปที่2แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ มีโอกาสมาได้ 50% นะครับตามสูตรคำนวณนะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี2 1 2 7 3 1 และก็37ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่8 3 7เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่8 1 และก็4นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ2และก็3นะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับย้ำเสมอในทุกๆแนวทางนะครับว่ามีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับ อาจจะมา28 21 24หรือ38 31 34นะครับ28 38นะครับมีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับ21 31อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันนะครับแล้วก็24 34ถึงแม้จะไม่มีในชุดเจาะ2ตัวนะครับก็ให้ระวังไว้ด้วยละกันนะครับ สำหรับ2และก็3นะครับ เด่น2ตัวนะครับ มีโอกาสมาทั้งคู่นะครับเพราะว่าในส่วนของ2นะครับในสูตรย่อยมีชนหลายสูตรและก็3ก็ชนกันหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าจะเน้นจริงๆนะครับผมให้เน้นไปที่ตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะว่า3จะ ชนกับสูตรย่อยมากกว่า2เล็กน้อยนะครับแต่ต้องย้ำว่าชอบทั้ง2และก็3นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมาทั้งคู่นะครับ ก็ แต่ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่3ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่2นะครับแล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามไว้ด้วยนะครับ ชุด2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่3137นะครับให้เน้น2ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่21 27ก็ย้ำเช่นเดิมว่า4ชุดหลักนะครับให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรให้เน้นไปที่37นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของหน่อยพิเศษนะครับ นอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับผมให้ ลอง28แล้วก็38ไปด้วยนะครับ2ชุดนี้มีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับส่วนตัวก็ คิดว่านะครับถ้าในกรณีที่4ชุดหลักไม่มานะครับ น่าจะมาเป็น2838นะครับถ้าในกรณีที่ตัวเน้นตัวฟันนะครับชุดเม็ดเดียวไม่มานะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่837ตามสูตรฟันนะครับเพราะว่าชุดนี้นะครับชนกันในสูตรย่อยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมาชุด3ตัวมากที่สุดนะครับและก็ชุดรองนะครับให้รองไปที่237รองไปที่931ตามลำดับนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่8 ให้เน้นไปที่8นะครับและก็รองไปที่1นะครับ และก็รองไปที่4ตามลำดับสำหรับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หวังว่าแนวทางของนอยพิเศษจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากเมื่อวานพลาดไปนะครับเดินแค่เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ เรามาต่อกันที่นอยปกตินะครับนอยปกตินะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่8และก็9สูตรฟันไปที่8สำหรับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี 8 2 8 3 9 2 และก็ 93 นะครับชุด3ตัวสูตรฟันไปที่583เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่5 8 และก็1นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ8และก็9นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่8นะครับเพราะฉะนั้น ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับผมให้เน้นไปที่วิ่งรูด8ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในสูตรย่อยนะครับชนกันหลายสูตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่วิ่งรูด8และก็รองไปที่9นะครับ สำหรับ ชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่8283นะครับให้เน้น2ชุดนี้ไว้ก่อนสำหรับชุด2ตัว4ชุดหลักนะครับแล้วก็รองไปที่92 93นะครับ สำหรับ4ชุดหลักนะครับมีโอกาสมาทั้ง4ชุดเช่นเดิมนะครับยังไงให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับในทุกๆแนวทางนะครับ ผมก็ย้ำเสมอนะครับสำหรับ4ชุดหลักนะครับ สำหรับแนวทางของนอยปกตินะครับ4ชุดหลักมีโอกาสมาทั้ง8283นะครับแล้วก็9293นะครับแต่ถ้าจะเน้นก็เน้นไปที่8283ไว้ก่อนนะครับ สำหรับชุดตัวเน้นตัวฟันนะครับชุดเม็ดเดียวนะครับสูตรให้เน้นไปที่83นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวของนอยปกตินะครับ ชุด3ตัวนะครับให้เน้นตามสูตรฟันนะครับ583นะครับให้เน้นชุดนี้ไว้ก่อนนะครับชุดนี้ทั้ง5ทั้ง8และก็3นะครับชนกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับ สำหรับ ชุดรองนะครับให้รองไปที่482นะครับ แล้วก็รองไปที่883ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่8ตามตัวชนกับเด่น2ตัวนะครับ ส่วนตัวค่อนข้างจะมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับว่า8น่าจะมานะครับ แล้วก็8ตรงกับเลขกำลังวันนะครับ8กับ9นะครับ วันที่7นะครับ น่าจะตรงกับ วันพุธนะครับเลขกำลังวันก็จะมี589นะครับ เพราะฉะนั้น8กับ9นะครับ ในส่วนของ8ชนกระเด่น3ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมา มากที่สุดนะครับส่วนตัวค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับแล้วก็9ตัวรองนะครับก็มีโอกาสมาทั้ง2ตัวนะครับ ก็ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นได้เลยนะครับสำหรับเด่น2ตัว8กับ9ของหน่วยปกตินะครับ สำหรับ เด่น3ตัวนะครับก็ให้เน้นที่8ตามตัวชนนะครับแล้วก็รองไปที่5นะครับ แล้วก็รองไปที่1ตามลำดับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ต่อกันที่นอย VIP นะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่9และก็0นะครับ สูตรฟันไปที่0 4ชุดหลักนะครับก็จะมี 93 96 03 และก็06นะครับชุด3ตัวสูตรฟันไปที่503เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่5 8 และก็1นะครับ สำหรับเด่น2ตัว9และก็0นะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับถ้าในกรณีที่ไม่ชนกันนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวนะครับ อาจจะมา95 98 91 หรือ05 08 แล้วก็01นะครับ9505นะครับในชุดเจาะ2ตัวไม่มีนะครับแต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับแล้วก็9808นะครับก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ9101นะครับมีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวตัวรองนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ05 95 แล้วก็0898ถึงแม้จะไม่มีอยู่ในชุดเจาะ2ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปพิจารณาได้นะครับ ก็ย้ำว่าถ้าไม่ชนกันมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ9และก็0นะครับ ถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่0นะครับเพราะว่า0ในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมก็จะค่อนข้างมั่นใจไปที่0นะครับเพราะว่าในหลายสูตรชี้ไปที่0มากกว่า9นะครับ ก็สายวิ่งสายรูดก็ให้เน้นไปที่0รองไปที่9นะครับแล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามนะครับตามสูตรคำนวณนะครับของนอย VP มีโอกาส มาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวให้เน้นไปที่03แล้วก็06นะครับแล้วก็รองไปที่9396ตามลำดับเช่นเดิมสำหรับ4ชุดหลักนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวให้เน้นไปที่03นะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียว0และก็3นะครับในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับ ก็เพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสมาเป็นชุด2ตัวแล้วก็ชุดเม็ดเดียวมากที่สุดนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับผมให้เพื่อนๆระวังชุด92และก็02ไว้ด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่4ชุดหลักไม่มานะครับผมคิดว่าน่าจะมาที่ ชุด9202นะครับ ก็ถ้าดูในหลายๆสูตรนะครับผมก็วิเคราะห์ตามที่สูตรมีนะครับที่สูตรนะครับชนกันนะครับถ้าในกรณีที่4ชุดหลักไม่มานะครับคิดว่าน่าจะมา ชุดรองนะครับ92และก็02นะครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับก็เน้นไปที่503ตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ก็ ที่สูตรฟันไว้ให้นะครับทั้ง5ทั้ง0และก็3นะครับในสูตรย่อยชนกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ชนกันมากที่สุด สำหรับ503นะครับ สำหรับชุดรองนะครับก็ให้รองไปที่403นะครับ ชุดนี้ก็ชนกันหลายสูตรนะครับแต่จะน้อยกว่า503ประมาณ3สูตร 2-3 สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวได้เช่นเดียวกันสำหรับ403นะครับ และก็รองไปที่806ตามลำดับเช่นเดิมนะครับก็ย้ำเสมอนะครับในว่าชุด3ตัวนะครับที่ ผมคัดไว้ให้เหลือแค่3ชุดนะครับยังไงให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่1และก็รองไปที่5นะครับและก็รองไปที่8ตามลำดับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็หวังว่าแนวทางของนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับจะเดินต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็ยังเดินดีต่อเนื่องทั้งเด่น2ตัวนะครับแล้วก็เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับย้ำเสมอทุกคลิปทุกแนวทางนะครับว่าเด่น3ตัว ให้เพื่อนๆนะครับยังไงดู เป็นตัวจับคู่กับเด่น2ตัวไว้ได้นะครับแล้วก็ให้มีติด 1-2 ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอจะทราบดีว่า เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ เราทิ้งไม่ได้นะครับยังไงก็มีติด 1-2 ตัวเกือบทุกแนวทางนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็เป็นสูตรที่ ถือว่าเดินดีนะครับในทุกๆแนวทางนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแนวทางของ ฮานอยนะครับ3ฮานอยหลักนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับก็สรุปให้ ครบถ้วนทั้งหมดนะครับก็ แล้วก็เด่นน้อยมัดรวมนะครับอย่างที่บอกนะครับเด่นน้อยมัดรวมของวันที่7นะครับตรงกับวันพุธนะครับมีโอกาสที่จะมาเป็น ตัวจับคู่กับลาวพัฒนาได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมทำแนวทางของลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวผมนำมาเทียบดูนะครับว่าเด่น2ตัวของสุดหลัก จะชนกับเด่นน้อยมัดรวม1กับ6หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับหวังว่าแนวทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามไว้สำหรับสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปอย่างที่บอกว่าผมจะทำแนวทางของ ลาวพัฒนาประจำวันที่7สิงหาคม67กันต่อนะครับก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ